กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Far Cry 3 นะครับผม โอเคครับเราต้องมาหาเห็ด ตอนนี้เราก็ได้เห็ดมาเรียบร้อยแล้ว ได้เห็ดเอาไปให้ด็อกเตอร์เพื่อด็อกเตอร์จะเอาไปช่วยเพื่อนของเราครับชื่ออะไรนะลิซ่าเหรอ ลิซ่าครับลิซ่าส่วนด็อกเตอร์ชื่ออะไร <laughs> จำไม่ได้ <laughs> ว้ายเฮ้ย เฮ้ยความจำมันก็สั้นเกินไปเลย ลืมแล้วครับแม่คือผมทำคลิปเล่นวันต่อวันนะครับคุณผู้ชมครับวันละคลิปครับ วันละคลิปนะครับคุณผู้ชมครับผมเลิกงานมาผมก็จะมาทำคลิปเลยทันที ซึ่งมันก็อาจจะต้องหลงลืมไปบ้างครับเป็นธรรมดาครับของคนอย่างผมครับ <laughs> ไม่ใช่บ้างธรรมดาบ้างเลยครับผม แต่คุณผู้ชมคงเข้าใจใช่ไหมครับคงเข้าใจใช่ไหม จะไปเจอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ด็อกเตอร์
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
โอ้เจสัน ช่างเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดี จริงๆ
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
ฉันหยิบโน้ต สูง 2-3 อันหายไปโอ้ใช่
Oh, yes, and the girl
ผู้หญิงคนนั้นตื่น แล้ว
is now awake.
แต่ว่าไข้แย่มาก
Terrible fever, however.
อย่างไรก็ตาม
What did I do to those?
ฉันทำอะไรกับ บัคเกอร์
Oh yes.
โอ้ใช่ ฉันทำมันสำเร็จ
I finished them off. <laughs>
I have the mushrooms.
ฉันมีเฮส
Delightful. Give them to me.
ให้ฉัน
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
ต้อง ใช้เวลา 2-3 นาทีในการเตรียมยาไปตรวจสอบเธอ
Go check on her.
ไป โอเคครับด็อกเตอร์ 2-3 นาทีนะครับอย่านานมากกว่านี้นะเดี๋ยวผมรอนาน ไปครับลิซ่าเป็นไงบ้างเนาะลิซ่า รีบไปหาลิซ่ากันดีกว่า สวัสดีครับ
Jason.
เจสัน
Feeling.
คุณหนีไปแล้ว
Got away, that's how
นั่นเป็นวิธีที่ฉันรู้สึก
The doctor's a real trip.
ด็อกเตอร์
Oh, he's harmless. Oh, he's
เขาไม่เป็นอันตราย
kind of sweet, actually.
เขาค่อนข้างหวานจริงๆเขาอุ้มฉันมาที่นี่
Convoy. Somewhere.
ฉันหนีออกมาจากขบวนนรก
The doctor saved.
ที่ลูกชายฉันทาสีสลบไป
It's been really rough.
ฉันดีใจที่คุณทำมัน
Jason, what's wrong?
เจสันเป็นอะไรไป
Grant,
แกรน
Stop.
Daisy.
ไม่
I'm so, so sorry.
ฉันขอโทษ
So that's it?
ดังนั้นแค่นั้นแหละ
What's this?
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
คุณโอเคไหม ฉันต้องคุยกับหมอเกี่ยวกับเรื่องนี้
You sure?
Go. Jason.
เจสัน
Whoever did this,
ใครก็ตามที่ทำสิ่งนี้
whoever killed Graham,
ใครก็ตามที่ฆ่าแกรน
deserves to.
เขาสมควรตาย
Can I talk to you?
ฉันขอคุยกับคุณได้ ไหม
By all means.
ได้
I want to thank you for saving
ฉันอยากจะขอบคุณที่คุณช่วยเธอ
Think nothing of it.
ไม่เป็นอะไร
Three of my friends and my little brother are missing.
เพื่อนของฉัน 2-3 คนและน้องชายของฉันหายไป
When I find them, can I bring them here?
เมื่อฉันพบพวกเขา ฉันสามารถพาพวกเขามาที่นี่ได้ไหม
Not.
ไม่อย่างแน่นอน
I cannot afford to have Vaas's captives here.
ฉันไม่ สามารถมีเชลยของเขาอยู่ ที่นี่ได้
His men buy products from me todo el tiempo.
คนของ เขาซื้อสินค้าจากฉัน
Then this is the safest place.
นี่คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด
He won't think to look for them here.
เขาไม่คิดจะมองหาพวกเขาจากที่นี่หรอก
Please, Doctor.
ได้โปรด หมอ
Let him bring the rest here.
ให้พวกเขาพาคนมาที่ นี่
They'll die otherwise.
พวกเขาจะตายกลายเป็นอย่างอื่น
Agnes,
Annex
how can I refuse you?
ฉัน จะปฏิเสธคุณได้ยังไง แน่นอน
Of course they can stay.
ว่าพวกเขา สามารถอยู่ได้
Oh,
โอ้
I'm going to need a
ฉันต้องการปริมาณ2 เท่าเพื่อทำให้ประสาทของฉันสงบลง
double dosage to calm my nerves.
I'll be fine.
ฉันจะสบายดี
Wait here, all right?
รอที่นี่ โอเคไหม
Find the others.
ฉันจะไปหาคนอื่นๆ เอ้า มีคนโทรมา เจสันคุณพบเพื่อนของคุณแล้วใช่
Yeah,
ไหม
she's fine. Thank you, Dennis.
ใช่ เธอสบายดี คุณทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น
Where are the others?
มันคือชัยชนะของ คุณ
Is there a way I can search for them?
คนอื่นๆอยู่ที่ไหน ฉันมีวิธีที่สามารถหาพวกเขาได้ไหม
Anything to help me find them?
คุณรู้ไหม เจสัน โจรสลัดใช้จานดาวเทียมในการสื่อสาร คุณสามารถเข้าไปในห้องคอมและฟังสัญญาณได้
What's the Medusa?
เมดูซ่าคืออะไร เรือที่ชายหาดอยู่ใกล้ๆกับโจรสลัดที่ปกป้องมัน
With pirates guarding.
เส้นทางของนักรบเจสัน ฝึกร่างกายและจิตใจของคุณ จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดมากขึ้น นึกเหมือนว่าเราจะต้องไปที่ท่าเรือครับ อยู่ไกลหรือเปล่า อยู่ตรงไหน ตรงปูนนู่นครับปูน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 เลยครับ โอ้โห ไกลลิบเหมือนกันนะ ก็ถือว่าไกลเอาเรื่องครับ โอเคครับ มา เอารถแล้วก็เราก็ไปกันเลยครับ ปูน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  เพราะแต่ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนเนาะ กลางคืนหรือว่ากำลังจะเช้าครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ พอดีผมก็เริ่มแยกแยะเวลาไม่ค่อยจะออกด้วยสิครับ ไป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 เป็นไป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 เป็นปุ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 น โอเคอุ้ยดงกระสุนนี่แน่ต้องผ่าดงฟงกระสุนมา จะถึงอุ้ย <laughs> กระจกแตก กระจกแตกครับคุณผู้ชมครับโอ้ยเสียงฟ้าร้องครับคุณผู้ชมครับได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ ว้าวบ้านผมกำลังจะฝนตกนะครับคุณผู้ชมครับเวลานี้ณเวลานี้นะครับเป็นเวลาค่อนข้างที่จะ เย็นๆแล้วครับเย็นๆแล้วครับเย็นๆแล้วเย็นๆแล้วจะใกล้ได้เวลาลงคลิปของผมแล้วครับผมเอ้ย เอาไอ้ ลงรถ <laughs> โอเค เฮ้ยอะ ข้างหน้าครับ
This place has got to be crawling with pirates.
สถานที่แห่งนี้ต้อง
I need to find a lookout.
คานไปพร้อมกับโจรสลัดคุณต้องระวัง เหมือนจะพยายามเน้นให้เรา นี่ครับกด Z เพื่อซูมหาศัตรูแต่ละตัวแต่ละตัวก่อนแล้วเราก็ค่อยๆจัดการทีละตัวทีละตัวครับเพราะว่ามันจะสามารถเรียกพรรคพวกมาได้เนาะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเองก็ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการ stealth พอสมควรครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ชำนาญนะผมก็ชำนาญนะผมจะบอกไว้ก่อน ผมจะบอกไว้ก่อน
Okay, Jason.
โอเคเจสัน
Time to take out those pirates.
ไปครับ เอ้ยนี่แน่เฮ้ยมันจะมาเห็นอะไรแถวนี้โอ๊ย ไม่ได้จะเปลี่ยนปืนจะเก็บศพเฉยๆศพ เก็บ ก็ได้อยู่นะครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่อยู่ไม่แย่ ซูม ตรงนั้น ข้างบนข้างบนตรงนั้น ไปเลยครับเดี๋ยวผมค่อยๆ ขึ้นมาที่สูงแล้วก็ซูมหาทีละตัวก่อนนะ เพราะว่ามันจำเป็นครับในการซูม นี่ เฮ้ย ติดดาวมากจะหมายถึงว่าเป็นตัวแบบหัวหน้าใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะเป็นพวกที่ทหารมียศอะไรเงี้ย ส่วนไอ้พวกหัวกะโหลกคือพวกลูกน้องลูกกระจอกเหมือนเป็นพวกทหารทั่วไปครับมีดาวคือพวกที่มียศอะไรเงี้ย ยศพันจ่าพันโทพันเอกอะไรเงี้ยมียศน่าจะเก่งกาเอาเรื่องครับ แต่ว่า ไม่ต้องไปกลัวมันครับตราบใดที่ยังมีผมอยู่ตรงนี้ ผมจะสอยพวกมันให้ร่วงเหมือนน้ำเลยครับ คิดว่าจะสู้เราได้เหรอ เดี๋ยวเราจังหวะครับ มันไปฝั่งนู้นแล้วผมจะล่อให้มันมาข้างหน้าผมครับแล้วผมก็จะเข้าไปข้างหลังมันแล้วก็แทงมันครับจึกเลย จังหวะนี้นะครับ อ้าวมันเริ่มหลงกลเราแล้วได้ยินเสียงเอ๊ะเสียงอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยทำไมมีเสียงวะแถวนี้วะ เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยจะมาส่งเสียงร้องเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็บศพยังไงอะ เก็บ โอเคได้กุญแจมารับคีย์กุญแจหนึ่งอัน เหมือนเราจะต้องจัดการทหารติดดาวพวกนี้เนาะมันจะแบบเกี่ยวกับภารกิจแล้วด้วย ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่ต้องไปกลัวมันครับตราบใดที่ยังมีผม stealth เอ้ย ไม่เห็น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  ฮะ เก็บศพ เหมือนจะได้ของไหมครับเงินเราตอนนี้มี600ละ ถือว่าก็พอใช้ได้ครับแต่ปืนเราก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย เดี๋ยวผมขอเล่นไปเรื่อยกันนะครับเผื่อจะมีปืนอะไรดีๆในการที่เราจะต้องใช้ในการอัปเกรดกันบ้าง ไปกันครับไปกันไปกันบรู มีเสียงครับ มีคนหนึ่งตัว สองตัวติดดาวสองตัวครับ ติดดาวตัวหนึ่งทหารธรรมดาตัวหนึ่ง ผมว่าผมสังหารมันได้นะ วิ่งเข้าไปจึ๊ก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 อะไรเงี้ย ผมคิดว่าได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อน รอจังหวะครับรอจังหวะสักนิดนึงให้มันเดินเข้ามาใกล้ๆ เราจะส่งสัญญาณไปหามันให้มันมาจึ๊กจึ๊ก แหม ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น ผมไม่อยากสเตลแตก เดี๋ยวล่อมันไปทางซ้ายครับ มายังอีกเหรอขึ้นอีกครับ ปึ๊ก โหดังขนาดนี้ยังไม่เห็นอีกเหรอ ยังไม่ได้ยินอีกเหรอเฮ้ย หูมึงดีเปล่าวะ ปึ๊บเอาเริ่มแล้วเอา ทางนี้เฮ้ยหูหนวกเหรอเฮ้ยทางนี้เฮ้ย ได้ในเมื่อมึงหูหนวกมันก็เจอกันหน่อยมา เฮ้ยนี่ โอเคครับเฮ้ยนี่นี่ เรียบร้อย จัดการไปเคลียร์ตัวดิเก็บครับ เก็บศพ โอเคครับได้คีย์2มากุญแจ2เหลืออีกตัวนู้นอีกตัวหนึ่งครับ ผมว่าผมจัดการมันได้นะครับ เราไม่ต้องกลัวมันด้วยเพราะว่าเราก็โหดเอาเรื่องครับโหด เรื่องความโหดของผมมันก็เอาเรื่องอยู่แล้วอะฝั่งนี้ไม่มีคน นี่แหละครับ ไอ้สองตัวนี้มันอยู่ด้วยกันน่ะเราจะฆ่ามันยากสักนิดหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะ ดู ปิ๊กปิ๊กนี่ส่งสัญลักษณ์ไปแล้วส่งสัญลักษณ์ไปแล้ว สวัสดีครับเดี๋ยวตัวหลังนะมึงเจอกู เอาโคตรสวยเลยโอ้โห โอ้ยเจ็บ โอ้โห เกือบแตกครับ คิวบิก อึ๊บ ได้อยู่ครับได้อยู่เก็บ
Now for the radio.
โอเคครับเก็บศพ เก็บศพ เก็บศพยากจริงอ่ะโอ้โห คือผมก็ยังไม่ได้อยากเปลี่ยนปืนนะผมไม่ได้อยากเปลี่ยนปืนอะไรเลย แต่เอาจริงนะครับตอนนี้ผมอยากได้ snipe มากเลย สังหารพวกมันทีละตัวทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ ลูกธนูก็ดีนะครับในการสังหาร ไปเลยครับ น่าจะเป็นทางนี้นะ เราต้องหาเก็บของนะครับในการที่เราจะทำอะไรต่อไป เพราะว่าเงินเราก็ต้องใช้ครับตอนนี้เรามีเงินไม่มากด้วย เก็บ ว้าว ขึ้นมาได้ ขึ้นไม่ได้ฉันขึ้นไม่ได้อะครับ ขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเราจะไปต่อ เก็บ ไปครับ โอเค เหมือนจะให้เรา ทำอะไรสักอย่างนะครับ นี่เหรอ เขากำลังเรียกค่าไถ่พวกเขาฉันบอกให้พวกเขาเข้าแถวผู้ซื้อ ทำมันเปลี่ยนเงินที่พ่อแม่มันปรากฏตัว พาเด็กๆไปที่ตลาดมืดแล้วส่งให้ผู้ซื้อ เพื่อเงินเป็น2 เท่าพอชอบ เฮ้พูดได้มีคนเสียเสียงเตือนที่เมดูซ่า เราใกล้เคียงที่สุดตอนนี้ฉันเห็นยาแล้ว
Shit, they're coming for me.
บ้าเอ้ยมันรู้แล้วครับว่าเราอยู่ที่นี่
I'm ready. It's now or never.
ต้องรีบไปครับออกไป มันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่แล้วครับ นี่ไงครับส่งสัญญาณเตือน มาแล้วเหรอ อยากได้ snipe มากเลย เดี๋ยวรอพี่มี snipe ก่อนนะพี่จะสอยพวกเองให้ร่วงเลย ผมชอบเล่น snipe ครับเพราะอย่างแรกคือ มันยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วอะ เราไม่ต้อง อะไรมากมาย หวัดดี ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน นี่หรอโอ้ยร่วงไปดิ อุ้ย ได้อยู่นะครับ ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ไปเลย โอเค จะยิงพี่เหรอ โอเคมาดิ
Hey, Dennis, I hit the Medusa.
เฮ้เดนิสฉันอยู่เมดูซ่า
The pirates sent a message.
ตอนนี้พวกโจรสลัดส่งข้อความ เจสันพวกมันต้องการให้เราตายไม่มีเวลาคุยมาที่หมู่บ้านอารากิ อารากิ อารากิเนาะ เหมือนจะต้องไปที่หมู่บ้านเนาะเรา warp เลยได้ไหม นี่ครับ แผนที่เลยยังเพิ่งปลดแค่นี้เอง warp ไปเลย สวัสดี เดนิสเหรอ เดนิสน่าใช่นะครับผมลืมแล้ว
What's happened?
เกิดอะไร ขึ้น
Vaas prepares to attack our village.
พวกมันเตรียมตัวที่จะส่งคนมา
He is gathering weapons even as we speak now.
ที่หมู่บ้านของ เรา เพื่อนของฉันมีปัญญาเช่น
My friends are in trouble too.
What did the message say?
กัน ข้อความบอกว่าอะไร
They've been taken somewhere called PC.
พวกเขาถูกพาไปที่ไหนสักแห่งที่เรียก ว่า PC
Vaas is gonna ransom them and then sell them on.
จะเรียกค่าไถ่พวกเขา แล้วขายพวกเขาต่อไป
Oh, this is good now. You have time.
นี่มันดีแล้วคุณมีเวลา
Jason, please, fight for us.
เจสัน
The rakyat will be murdered.
ต่อสู้เพื่อเรา
If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas.
ชาวบ้านจะ ถูกฆ่า หากคุณ สามารถ ก่อวินาศกรรมอาวุธพวกมันได้
It'll be easier to kill.
I'll do it.
Ah,
ฉันรู้ว่าเรา สามารถไว้ใจคุณได้
knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
โจรสลัด เก็บอาวุธไว้ใน ค่ายฉุดป่า
Shut off the alarm first.
ปิดนาฬิกาปลุกก่อนโอเค ไหม
If it is triggered, they will secure the weapon shed.
ใช้ไฟกระตุ้น พวกเขาจะรักษาความปลอดภัยเลื่อนขั้นอาวุธ
Steal the explosives, then destroy the weapons.
ขโมยวัตถุระเบิดและทำลาย อาวุธ
You got that?
โอเคไหม
Okay.
โอเคครับโอเค
Good luck.
Good luck เหมือนให้เราจะไปทำลายอาวุธครับ แล้วก็เผาพวกมันไม่ให้เหลือซากเลยโอ้โหเดินทาง เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราต้องเปิดแผนที่ก่อนครับ แผนที่นี้ก่อนเนาะโอเค มาครับ เฮ้ย เสือ มีเสือ มีเสือ ฉันชอบเสือ เสือจ๋า เสือ มีคน มีพวกมันอยู่แถวนี้ครับ มีพวกมันอยู่แถวนี้ อยู่ไหนไม่รู้ครับ แต่ผมรู้ว่ามันอยู่แถวนี้แน่นอน นี่ไง แล้วมันเดินไปไหน เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ครับเพื่อนครับ ทางนี้ครับ ฮัลโหล my friend ไม่เห็นเราหรอ my friend my friend my friend ใจเย็นนะครับ ปืนผมค่อนข้างกระโหลกกระลาง กระโหลงโป้ง กระโหลงเปล้ง กระโดงเด้ง กระดังดง มา เรียบร้อย ล่วง เดินทางไปที่หอคอยกันต่อแล้วครับผม เดินทางมาถึงหอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เราต้องปีนเสาเนาะรอบเนี้ย ไปเลย ไม่ต้องลังเลครับ อย่าลีลา อย่าชักช้า เดี๋ยวมันจะเสียเวลาคุณผู้ชมเขาเปล่าๆ เข้าใจปะเข้าใจปะทางไหนอ่ะ ฮัลโหล ตรงทาง อ๋อ ทางนี้ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมมันก็ชำนาญเอาเรื่องนะ แต่แค่อาจจะยังไม่เก่งมาก แต่ผมชำนาญนะครับ ผมมั่นใจว่าผมชำนาญแน่นอน ไปเลย เอ้ย อุ้ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกทำยังไงวะ ขึ้น ได้อยู่ ได้อยู่ ฝั่งนี้เนาะ ขึ้นตรงนี้ต่อ แล้วก็ขึ้นบันไดยาวๆเลยครับ เชื่อ เปิด ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว ถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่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  เป็นพื้นที่ใหม่ครับ พื้นที่ใหม่ที่ โอเคใช้ได้อยู่ครับไม่แย่ไม่แย่ ต่อไปครับเราต้องหาทางลงผมว่าจะลงตรงเนี้ย อัพของก่อนไหม ผมว่าก็ดีนะเนี่ยปฐมพยาบาล อัพไปเลย skill นี้ผมยังไม่อัพก่อนครับผมว่าจะอัพพวกนี้ก่อนเลยเนี่ย ในการฆ่าในการ stealth นี่ ลงจากที่สูงลงมาแล้วเราก็ฟันหัวมันชึกชึกชึกชักชึกชัก แล้วก็ อันนี้เนาะ ได้อยู่นะครับ อัพอันนี้ต่อ โอเคครับ อันนี้จะเป็นปฐมพยาบาลนะครับไม่มีอะไรมากมายเพราะฉะนั้นก็ เดินทางต่อกันได้เลยครับผม ไหนไหนไหนไปแล้วครับ นี่ ความชำนาญเราเพิ่มขึ้นแล้วแล้วมีธนูใหม่เหรอโอ้ยธนู แล้วก็ SVD ครับเป็นสไน ปลดล็อกด้วย โคตรแจ่มอะ จุดที่เราไปตรงนู้นเนาะผมว่าโดดตรงนี้แหละครับ นี่ครับ ตรงนั้นเนาะ โดดตรงนี้เข้านี่ไปนี่ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับผมว่ามันก็ดีนะครับผม ไม่แย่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 หรือว่าเราจะไปฝั่งนี้เพื่อไปล่าเสือต่อเดี๋ยวครับผมอยากได้เสือเหมือนกันนะหนังเสือ เนื้อเสือหนังเสือ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ งั้น ฝั่งนี้แหละครับโอเคสุดละ มีรถด้วยเหมือนกัน เฮ้ยอ่ะว้าย เชี่ย โอเคครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ยิงนก <laughs>